ครับอันนี้คือจันทบุรีนะครับในของวันที่ 25 นะฮะ ที่มีพิธีเปิดเขาคิชกูฏนะครับโดยหลวงปู่นงเป็นประธานนะครับท่านผู้ชมนะฮะปีนี้ค่อนข้างที่จะ มาเร็วนิดหนึ่งนะฮะตรงกับตรุษจีนพอดีเลยนะครับ ก็เส้นทางนี้เรียบร้อยดีตามปกตินะครับอากาศก็เช้าก็มีหมอกอย่างที่เห็นนี่นะครับ ในช่วงของจันทบุรี ท่านผู้ชมที่อยากจะมาร่วมบุญหรือร่วมมาวันเปิดวันที่ 25 เปิดเป็นทางการให้ผู้ชมหรือให้ท่านผู้ที่ฟังอยู่หรือผู้ที่จะมานมัสการนะเปิดแล้วนะครับวันที่ 25 ถึงวันที่ 24 มีนาปิดนะครับปี 2553 นี่นะครับท่านผู้ชมนะบรรยากาศเช้าๆนี่เลยนะครับเช้าก็จะมีบรรยากาศอบอวลด้วยไอความเย็นแล้วก็มีหมอกเล็กน้อยเพราะในด้านข้างหน้านี้ก็จะเป็นเขาพระบาทพวงหรือเขาคิชกูฏนี่นะฮะที่ท่านพ่อเขียนท่านสร้างแล้วก็ ตั้งชื่อนี้ไว้นะครับหาความเจริญเข้าสู่จันทบุรีนะครับเศรษฐกิจทุกอย่างก็จะดีขึ้นทั้งหมดเลยทุกอย่างจะทำอะไรก็หมุนเวียนหมดนะครับเรื่องการใช้จ่ายเรื่องการอยู่การ เป็นอยู่ เครื่องใช้ไม้สอยของที่ระลึกอะไรแต่อะไรแล้วแต่ที่ในเขตจันทบุรี ในช่วงของการเปิดเขาเนี่ยนะ ก็จะคึกคืนนะครับเรียกว่ามีอะไรก็ขายได้ นะครับท่านผู้ชมก็เคยมาก็มาตามปกตินะครับ นะเหตุการณ์ที่ว่าไม่ดีว่าร้ายๆหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนสมัยสัก 2-3 ปี 4-5 ปีที่แล้วนะเกิดความวุ่นวายเยอะเลยมีการประท้วงอะไรแต่เยอะแยะต่างๆนะตอนนี้ก็เงียบสงบเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็จะเข้ามาเส้นทางคิชกูฏเนี่ยก็จะผ่านนี่แหละครับ เส้นนี้ก่อนนะครับเส้นที่จะไป ขึ้นเขาหรือ ไปวัดกระทิงแล้วก็ถึงจะไปวัดพวงพอถึงวัดกระทิงก่อนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้จะถึงวัดกระทิงก่อนอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเหลืออีก3 กิโลท่านผู้ชมนะเขาเขียนเขาคิชกูฏไว้นะครับเพราะเป็นอำเภอขึ้น ทำเปลี่ยนชื่อเขาคิชกูฏที่ขึ้นตรงโดยมะขามนะ ท่านผู้ชมก็เป็นเส้นทางที่เขาทำใหม่นะครับเมื่อ2 ปีนี้เองนะฮะทำให้ความสัญจรหรือคนที่มาเยือน ในของคิชกูฏจันทบุรีเนี่ย นะครับเป็นดินแดนธรรมะแล้วก็ 1 ปี 1 ครั้งนะครับที่คนหลั่งไหลมากราบนมัสการท่านพ่อเขียนเทพเจ้าแห่งเขาคิชฌกูฏนะครับ ที่ทำพิธีเปิดป่าปิดเปิดป่า ปิด งานแล้วก็ปิดป่าเปิดงานนะครับกลับกันตรงนี้แหละนะครับเป็นเรื่องราวของหลวงพ่อเขียนนะฮะถ้าบางคนค้นไม่เจอก็ค้นหาใน YouTube ก็จะมีนะครับพิมพ์ว่าตำนานเขาคิชฌกูฏนะครับ หรือติดตามทาง TTV New Online นะครับ TT แล้วก็ V แล้วก็ New แล้วก็ออนไลน์ก็จะขึ้นเลยหรือพิมพ์หลวงพ่อเขียนก็จะขึ้นนะครับ ด้านซ้ายมือนะฮะเราบรรยายด้านซ้ายมือนะครับนี่คือเป็นวัดกระทิง นะครับเนี่ยด้านซ้ายมือนี่เป็นวัดกระทิง วัดที่หลวงปู่เขียนท่านอยู่แล้วก็สังขารร่างกายของท่านก็อยู่ตรงนี้ นะครับตอนนี้นะฮะเนี่ยเป็นวัดกระทิง ก็ยังเตรียมจัดงานอยู่นะยังไม่เรียบร้อย นะครับ ถ้าไปข้างหน้านะฮะเดี๋ยวเลี้ยวขวาท่านผู้ชม เลี้ยวขวา ก็จะเป็นวัดพวงก็จากนี้ไปนับไปก็ประมาณ3 กิโล นะครับเขาจะมีพิธี ที่ท่านพ่อเขียนเอาหลวงพ่อนะครับหรือเอาท่านพ่อขุนด่าน นะครับท่านพ่อขุนด่านที่มาไว้ทางขึ้นเขาใครขึ้นไปก็ต้องผ่านเฉพาะขุนด่านนะฮะคือขุนด่านด่านทั้งหมดที่มีกี่ชั้นกี่อย่างนะฮะก็ต้องผ่านตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ กราบไหว้นะฮะไม่ได้ลงไปไหว้นะครับบางคนตอนบวงสรวงนี่เขาบวงสรวงกันอยู่แต่บางคนไม่ได้ลงมาไหว้นะครับก็ไหว้บนรถก็ได้นะแล้วก็จะมีรูปปั้นหลวงปู่อยู่นะฮะหลวงปู่เขียนเทพเจ้าแห่งเขาคิชฌกูฏนะครับเดี๋ยวทางนี้จะเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเนี่ยเลี้ยวขวานี่ก็จะไปวัดพวงท่านผู้ชมเลี้ยวขวาจะไปวัดพวงนะครับ ตรงไปก็ตรงไปนู่นแล้วฮะแก่งหางแมวไปอะไรต่ออะไรหลายที่หลายทาง แต่เลี้ยวขวานี่ไปวัดควงนะแล้วไปขึ้นเขาท่านผู้ชมก็ถ้าเคยมาก็จำเส้นทางตรงนี้ถ้าไม่เคยมาก็จำเส้นทางตรงนี้ก็ใช้เส้นทางเดียวกันแต่เวลาถึงเทศกาลหน้างานนะครับท่านผู้ชมเขาจะมีป้ายมาติดตรงแยกนะฮะป้ายเนี่ยตามถนนต่างๆว่าถึงแล้วเลี้ยวแล้วโค้งแล้วแล้วแต่เขาจะติดเป็นทางเลยนะไม่ให้ท่านหลงหรอกครับเพราะเขาต้องการให้ ประชาชนและมวลชนเนี่ยไปที่วัดเขาหรือเป็นวัดพวงเป็นวัดกระทิงก็แล้วแต่นะฮะเขาจะมีป้ายสอนบอกนะฮะไม่ให้ผู้ชมหลงไปทางไหนหลงไม่ได้นะฮะหลงคือไปไม่ถึงนะฮะต้องไม่หลงเขาก็เลย ต้อนหรือบอกทางผู้ชมไปร่วมบุญร่วมนมัสการนะครับหลวงปู่นางท่านก็ละสังขารแล้วนะครับร่างกายท่านก็อยู่ใน บรรจุไว้ในหีบห่อหรือโลงนี่นะครับพูดภาษาชาวบ้านนะหลวงปู่เขียนก็ท่านละสังขารแล้วก็บรรจุไว้ในโลงแก้วเหมือนกันนะครับมองเห็นท่านอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ ไปชมแล้วก็ไปกราบไหว้นะครับไปกราบไหว้ไป นมัสการท่านได้นะฮะท่านเป็นพระเกจิพระเถระที่ นะศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งในเขตของจันทบุรี นะครับตรงนี้ก็จะทางที่จะไปเขาคิชฌกูฏนะครับ ตรงไปครับตรงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีเลี้ยวซ้ายเขาจะเขียนว่าวัดพวงนี่นะครับเป็นวัดที่อยู่ตีนเขา นะวัดที่อยู่ตีนเขา ก็มีทางขึ้นรถด้วยเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นรถนะเที่ยวเดียว ไม่ต้องไปต่อ นะครับขึ้นไป100 บาทถึงเลยแล้วก็ลง100 บาทนะครับเที่ยวเดียวไม่ต้องต่อก็ทำให้คล่องตัวสะดวกสบายคนถ่ายเทได้สะดวกนะฮะถ้าเวลาแน่นก็แน่นน่าดูเลยเพราะมันขึ้นเที่ยวเดียวฮะมันไปกองกันคนไปกองเป็นกระจุกไม่มีที่พักไม่มีที่ระบายไม่มีที่พักคนแต่ก่อนที่ขึ้น2เที่ยวเนี่ยเขายังพักคนนะฮะพักคนด่านที่2คือนะด่าน เจดี ที่อยู่ชั้น2ประมาณขึ้นไปประมาณ6 โลนะฮะนั่นจะด่านที่2เขาเรียกว่าพักคนไว้แล้วก็ทยอยคอยคนขึ้น นะเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคอันนี้นี่นะครับไปทางขึ้นเขา นะครับ เดี๋ยวพอเวลาหน้าขึ้นเขาจริงๆนั่นเทศกาลจริงๆคนก็จะเยอะ นะครับคนก็จะเยอะมากมาย ก็ ธุรกิจหรือการค้าการขายก็จะดีนะฮะเศรษฐกิจก็ดีพูดภาษาชาวบ้านนะคนอยู่ไปมาค้าขายต่างๆก็จะดี นะครับนี่นะฮะ เนี่ยทางที่มาวัดพวง นะครับแล้วก็ตรงไปที่เห็นหมอกเยอะๆสงสัยจะมีหมอกเยอะๆที่บนเขาคิชฌกูฏนี่แหละนะครับ เป็นหมอกเยอะนะครับ วันนี้เป็นพิธีเปิดเขานะเดี๋ยวผมพาผู้ชมไปดูทั้งเส้นทางรายละเอียดและที่มาแล้วก็ที่ไปเนี่ยนะฮะให้ผู้ชมได้ความรู้ด้วย นะครับรถเขามีวิ่งเป็นร้อยคันนะฮะขึ้นเขาแต่ใครที่มาวันนี้บวงสรวงเนี่ยนะฮะจะขึ้นฟรี นะครับบวงสรวงเนี่ยจะขึ้นฟรีไม่เสียตังค์นะขาลงก็ไม่เสียตังค์ขาขึ้นก็ไม่เสียตังค์นะเป็นประเพณีที่เขาทำมา หลายปีแล้วนะฮะหลายปี มากกว่า30 ปีแล้วนะฮะแต่ก่อนมันเดินกันเดี๋ยวนี้เขามีรถมาก็เลยหลวงปู่ก็เลยทำว่า วันไหนที่คนเข้ามาแสวงบุญมาทำบุญเนี่ยนะฮะก็ให้ขึ้นฟรีในวันเปิดวันแรก นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมข้างหน้าสูงๆที่มีเมฆหมอกบางๆนะฮะดำๆเป็นแหลมๆที่ช่วงเว้าๆนะนั่นแหละนะครับที่เขาไปไหว้ไปกราบไปสักการะกัน นะครับ ประเพณีแต่ละปีแต่ละครั้งเนี่ยคนหลั่งไหลมาทางนี้เยอะนะฮะคนเป็นล้านๆคนที่มาทางนี้นะฮะเงินทองก็ไม่รั่วไหลไปไหน นะครับก็อยู่ทางนี้นะครับท่านผู้ชม น้ำมันที่แขวนที่ค่ายนี้เป็นน้ำมันอันใหม่นะที่ทำขึ้นมานะท่านผู้ชม น้ำมันพุทธมนต์ตัวใหม่นะครับเราบอกให้ผู้ชมได้ฟังได้รู้ นะนี่ก็ต้องไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับข้างหน้าเนี่ยเป็นวัดพวงแล้วครับ ตรงนี้ก็คนจะเยอะมีร้านค้าร้านขายเยอะมากมาย นะถึงเทศกาลแล้วนะครับคนก็มากราบมาไหว้บูชา นะครูบาอาจารย์บูชารอยพระบาทเขาคิชกูฏนะครับ อันนี้รถเข้ามาที่มาทำพิธีบวงสรวง นะก็จะเป็นพวกนางรำพวกอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาตรงนี้ หรือทีมงานของชาวคณะต่างๆนะฮะเข้ามาบวงสรวงหรือเข้ามางานประจำปีนี่ฮะเขาก็ต้องมาตรงนี้ นี่คืองานนมัสการ รอยพุทธบาทประจำปี นะครับ2553นะครับท่านผู้ชมด้านนี้นะฮะท่านผู้ชมเป็นวัดควงนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม เป็นวัดควงนะครับ ก็มีบวชชีพราหมณ์ นะนมัสการหลวงปู่นางที่ท่านอยู่ที่นี่ นะฮะ นี่นะครับถึงแล้วนะครับ ป้าย ที่จอดรถ ตรงนี้เขามันมัสการเขาจะจอดรถ กัน ขึ้นเขานะครับ